สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแต่งหน้าผีในเกมนี้นะจ๊ะ ต้อนรับวันฮาโลวีน แต่มันยังไม่ถึงนะ มันวันที่ 31 แต่แต่งไว้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่ปอจะลองแต่งดูซิว่ามันจะน่ากลัวหรือเปล่า คือแบบมันแบบบังคับมากว่าให้แต่งได้แค่นี้โอเค อันนี้พี่ปอก็เฮ้ยแต่จริงๆคนนี้หน้าสวยมากเลยนะ อันนี้แบบที่ 5 มั้งหน้าเนี้ย แบบที่ 5 โอเค พี่ปอจะใช้เป็นตาสีแดง ทำแบบคิ้วขมวดให้มันดูแบบน่ากลัวมากยิ่งขึ้น มันก็ แล้วก็อะไรอีกเดียแล้วก็จะใส่น้ำตาให้มันเป็นสีแดงให้มันเป็นเลือด นี่ คือน่ากลัวยังอ่ะ ก็ได้เท่าไหนก็เท่านั้นนะ เพราะว่าอยากจะรู้ว่าจะแต่งได้เท่าไหร่พี่ปอเคยแต่งแอนนาเบลมาแล้วนะ มันก็ประมาณนี้แหละ นี่แบบโกรธแค้นโกรธมากทำปากบึ้งๆหน่อย จะได้เป็นผี เสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ปอจะลองใส่ อันนี้คือแบบเราเหมือนเราตกใจอะใช่ไหมเหมือนเราตกใจตัวเองไม่เอา ก็แบบแค่นี้ดีกว่า เอาเป็นผีอะไรเนี่ย วันนี้จะมาทำเป็นผีคนป่วยนะจ๊ะ ผีป่วยตายอะไรเงี้ย ผีป่วยตายเลือดแบบอุ้ยเลือดไหล คือแบบโดนยาพิษ ใส่ลิ้นด้วยลิ้นจุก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 ปาก เพราะว่าโดนบีบคอ โอ้โห น่ากลัวแน่นอน ใส่ลิ้นลงไปก่อนเดี๋ยวเพิ่มความน่ากลัวโดยใส่ลิ้นลงไป นี่ โอ้โห ลิ้น เราต้องเอาให้ใหญ่ มันใหญ่ที่สุดเท่าไหร่ มันก็น่าจะใหญ่จนเป็นหมวกได้เลยมั้งลิ้นเนี่ย คือลองยังเดี๋ยวลองดูดิว่าใหญ่แค่ไหน แค่นี้ก็แบบ โอ้โห ลิ้นยาวมาก จริงๆอยากให้มันยาวนะ ไม่อยากให้มันใหญ่ อยากให้มันยาวแบบ ยาวลงพื้นน่ะ ยาวลงพื้นน่ะ เหมือนผีจีนนะเคยดูเปล่า แบบนั้นนะ โอ้ น่าจะทำแบบนั้นได้เนาะ อัปเดตครั้งหน้าพี่ปอขอให้เขาทำแขนยาวได้ ขายาวได้อะไรเงี้ย ลิ้นยาวแบบผีไปเลยไง โอ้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 ตื่นเต้นน่ะ อยากทำแบบนั้นได้เนาะ ถ้าเป็นคนเขียนเกมเองนี่นะ โอ้โห คงสนุกน่าดูเลยอะ คือจะทำให้มันแบบแขนยาวแบบแม่นาคพระโขนงนู่นเลยนะ โอ้โห คงน่ากลัวแน่นอนอะ มันใหญ่แล้วมันดูน่าเกลียดเนาะ มันดูเหมือนเป็ดมากกว่าเหมือนผีอะพี่ว่า <laughs> มันไม่ใช่แล้วว่า จะให้มันน่ากลัวมันไม่น่ากลัวแล้วว่าลดขนาดลิ้นดูหน่อยละกัน เผื่อมันจะดูดีขึ้นกว่าเดิม มันไม่ใช่อ่ะ ลองเดินดูแล้วแบบ ไม่น่ากลัวเลยอะ ถ้าเป็นเรื่องจริงนี่คือไม่ได้ เป็นผีนะเป็นโรคอะ <laughs> โรคลิ้นใหญ่อะไรเงี้ยเอาลงไปหน่อยจริงมันน่าจะยาวได้นะ มันกดได้หรือเปล่าพี่ปอลองกดแล้วมันไม่มีให้กดอะ ใครบอกว่ากดได้บอกด้วยเผื่อได้เผื่อได้ จริงๆอะเกมนี้มันน่าจะเปลี่ยนสีผิวได้นะมันเปลี่ยนได้หรือเปล่า สีผิวอะให้มันเป็นผิวแบบนิโกแบบคน พวกแอฟริกาอะไรเงี้ยดำๆไปเลยเงี้ยน่าจะเปลี่ยนสีผิวได้ด้วยนะมันจะได้ดูแบบมีหลากหลายชนชั้นไงหลากหลายเชื้อชาติอะไรเงี้ยนะโอ้ยน่าดีอะ โอเค เดี๋ยวเราจะเสริมบรรยากาศให้มันแบบดูน่ากลัวหลอนๆนะ โดยการใส่ ความมืดลงไปเสร็จแล้วเราก็จะใส่ฝนผีเพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนพายุเข้าเราจะใส่ฝนลงไปนี่มันก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราจะตายโรงพยาบาลเราก็ต้องไปหาหมอก่อนโอเคเดี๋ยวพี่ปอจะไปโรงพยาบาลแป๊บหนึ่งนะเพราะว่า เราเป็นผีแบบผีโรงพยาบาลอะตายแล้วอะ โอ้ยน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยเอาจริงๆจริงๆน่ากลัวเหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวขอวาร์ปไปโรงพยาบาลก่อนนี่มาโรงพยาบาลแล้วไปทำอะไรเอาวีลแชร์เจ้าวีลแชร์เรากลายเป็นผีแบบ ต้องมีวีลแชร์นิดนึงผีพิการโอ้ยผีตัวนี้น่าสงสารมากเลยอ่ะโดนวางยาพิษไม่พอโดนบีบคอตายด้วยเสร็จแล้วก็โดน เป็นคนพิการอีกต่างหากโอ้โหแบบซ้ำซ้อนมากเลยน่ากลัวนะเนี่ยจริงๆน่ากลัวอ้ายน่ากลัวอ้าย เฮ้ยทำเรื่องผีดีกว่าเดี๋ยววันนี้ทำเรื่องผีดีกว่าทุกคนฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวต่อจากนี้เลยทำเป็นผีดีกว่าว่าผู้หญิงคนนี้เขาเป็นอะไรตายอะไรอย่างเงี้ยเนาะนี่อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวก็จะทำเอ้าตรงนี้จริงๆมัน พี่ปอทำสีแล้วพอมาอีกวาร์ปมาอีกที่หนึ่งสีที่พี่ปอทำมันหายไปแล้วก็ต้องทำใหม่นะ นี่โอ้โห อุ้ยน่ากลัวมากเลยเดี๋ยวจะใส่ซาวแบบผีๆหน่อย อันนั้นไม่ใช่ผีแล้วนะมันตื่นเต้นโอ้ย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 แบตจะหมด <laughs> แม่เจ้าแบตจะหมดโอ้ยตุบ แบตจะหมดแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ดูก่อนว่าเฮ้ยมันก็น่ากลัวนะเดี๋ยวพี่ปอซาวใส่เสียงแบบลาลา ลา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 เฮ้ยไม่น่ากลัวแล้วไม่น่ากลัวแล้วอันเนี้ย โอเค เอาตัวหนังสือออกไปให้หมดก่อนเพราะว่ามันบังหน้าจอของเรามากเลยอ่ะนี่ดูดูดูโอ้โห เดี๋ยวหาหลอกคนอะไรประมาณเนี้ยโอ้ยน่ารักตึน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  อย่างเงี้ย เห็นป่ะแล้วเราจะหายตัวได้กลายเป็นผีวิลแชร์เฮ้ยใช่แล้วเราเอาเป็นผีวิลแชร์ดีกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะแต่งหน้าเดี๋ยวชื่อคลิปชื่อว่าแต่งหน้าวันฮาโลวีนเป็นผีวิลแชร์อะลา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  พี่ปอโคตรบ้าเลยอะดูดิหุยมันน่ากลัวจริงนะแค่มีวีลแชร์กับไอ้นี่แล้วไม่มีเสียงพี่ปอพูดคงดีกว่านี้ นี่ไปด้วยกันเดี๋ยวเราจะลองไปให้รถมันชนดูดิว่า คนนั่งวีลแชร์เวลาโดนรถชนอ่ะรถมันจะชนไหมสำหรับคนท้องอ่ะรถมันไม่ชนนะแต่สำหรับเราแบบเป็นคนแบบนั่งวีลแชร์รถจะชนหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันนะจ๊ะคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปอด้วยนะจ๊ะทุกคนรักสุดๆเลย นี่เห็นปะ อยากจะรู้ว่าน้องๆปิดเทอมกันวันไหนอะพี่ปออยากรู้มากเลยว่าปิดเทอมกันวันไหนบอกด้วยพิมพ์บอกด้วยพี่ปอคะหนูอะปิดเทอมแล้วอะไรเงี้ยบางคนบอกอุ้ยหนูปิดพฤษภาพฤษภามันยังไม่ใช่สิพฤศจิกา บอกว่าหนูปิดพฤศจิกาค่ะพี่ปอหนูปิดธันวามกราหรือว่าบางคนบอกหนูไม่ปิดค่ะเรียนยาวๆไปยันเปิดเทอมหน้าเลยโอเค นี่ไปเรื่อยๆอุ้ยผีวีลแชร์ดีเก๋ นี่น่ารักอ่ะใครลองเอาไปทำดูก็ได้นะจ๊ะใครอุ้ยรถไปแล้ว โธ่ไม่ทัน จะให้รถบี้เราซะหน่อยไม่ทันน่ะทุกคนเอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน ใส่ เดี๋ยวรอก่อนมันต้องมีมาอีกสักคันนึงแหละใจเย็นนะคะทุกคน ไม่ได้รออะไรเนี่ยรอให้รถมันชนเราอยากรู้มากเลยว่ารถชนแล้วเราจะตายหรือเปล่าอุ้ยตื่นเต้นอะอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ เนี่ยอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวรถมายิ่งเข็นยิ่งรถไม่มาเฮ้ยน่ากลัวแผลบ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 เดี๋ยวเราจะเอาไอ้นี้ไปทำวิบากดีกว่าเนาะ มาแล้วเฮ้ยจริงๆก็ไม่ตายเฮ้ยหรือตาย ตายปะ น่าจะตายแหละโอเคเข้าใจแล้วนะว่ามันตาย โอเคบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าลองเอาไปเล่นกันดูนะจ้าสนุกมากเลยพี่ปอบอกแล้วว่ามันสนุกมากเลย ไปแล้วจ้า